คุณพงศกรนะครับ มาไปครับผม เบียร์กันไป ทิมเลย เม็ดไปครับ เม็ดไปครับผม ไปโคนไป โคนขึ้นครับ <laughs> มาครับผม นั่นแน่ดันเข้าไป <laughs> ไปครับผม อ้าวเอาเว้ย กินตัวนั้นแล้ว เอาละปฏิบัติการชั่วร้ายของเรา ตนมาลวงครับผม ถ้าโดดกินเนี่ยชึบเขาจะต้องเอาตัวนี้มาผูกใช่ไหม อ่ะโดดครับ โดดตบโคน กินโคนกินโคน ไปครับผม แน่ ม้ามาเว้ย ม้ามาจะกินเม็ด โอเคเรากินตัวนี้ไปก่อนครับ ด้านขึ้นไปหนึ่งตา ด้านขึ้นไปหนึ่งตา จากกินเหรอจ๊ะ กินเลย กินเหลือ เชื่อมครับผม มาครับกินมา โอ้โหผมลุกกินเรือเขาได้ว่ะท่านผู้ชม อ่ะกินตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะลุกกินเรือเขาแล้ว มาครับ เฉียงเฉียง อ่ะมาครับใกล้ๆ <coughs> นี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก หนีเชียวนะ มาครับผม หนึ่งตาครับทำท่าทีว่าซ้อน เฮ้ยถอยอย่างงี้พี่ก็หม่ำดีครับ ลุกครับผม กินมันสิจ๊ะ เอาไม่กินเว้ย กินเรือครับ ขยายลำโพงนิดนึง ต่อเลยครับผม เปรี้ยวครับ ได้เปรียบแล้วก็ต้องต่อให้หมดนะครับ กินมาครับผม หมาตายครับผม <laughs> เสร็จ ไปครับผม มาขึ้นมาผิว ดันครับ ไปครับผม มาครับ ขึ้นปล่อย ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปครับ กินเข้าไป ไปครับผม ทำไร กินตัวนั้นอ่ะกินม้า กินเรือ อ่ะมาครับ กินไม่ได้หรอก ซ่าเว้ยเฮ้ย อ่ะโดดครับ ขึ้นไป กินเข้าไปครับ กินดีครับงี้ เอาตัวนั้นออกเหรอ เอาละมา ไปครับ ไม่ทันเว้ยท่านผู้ชม นี่น่าจะทันแล้วละมั้ง ที่เหลือ กินเข้าไปครับ มาครับผม ผิวครับ ไปครับ นะครับผม <laughs> หนึ่งตาสองตาหนึ่งตาครับ แทงเข้าไปกล้ามปู รวมพลังครับ แทงขึ้นไป กินนะผม เชื่อมครับ ต่อไปเลยดีไหม เชื่อมก่อนเชื่อมก่อน เดี๋ยวหาย มาครับ กินเข้าไป มาครับผม ลงล่างครับ กินมาครับผม แทงตัวนั้นไม่ทันเว้ย ดันขึ้นไปครับ แทงขึ้นไป กินมา เอาละครับปิดเลยครับผม มาครับ มาขึ้น ต่อครับตัวที่หนึ่ง ไม่ต่อเหรอ ไม่ต่อกินนะ กินเข้าไปครับ อ้อมแล้ว <laughs> มาเขาขยับไม่ได้นั่นเองนะครับ ลูกก้อนหนึ่งที่ ไปครับพิว แทง2ที3ที มาครับผม กินลูกครับ ไข่แตกแล้วน้องจ๋อ กินเข้าไป